สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ วันนี้แม่น้อยก็ได้รับพัสดุนะคะ จากท่านผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตาที่ส่งอาหารเปียกมาให้กับเด็กๆบ้านสามบุญนะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตานะคะ ขอให้ท่านและก็ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปค่ะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านสมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ สาธุสาธุค่ะ เนี่ยค่ะหมิวน้อยก็ได้กินอาหารใหม่นะ ที่พี่ตุ๊กส่งมานะคะ เมื่อวันนั้นนะคะ ก็ลองชิมแล้วอร่อยมากเลย เด็กๆก็ชอบรสนี้เหมือนกันค่ะ เด็กๆกินได้ทุกรสนะคะ เด็กๆหมิวน้อยกินได้ทุกรสเลยค่ะ แล้วก็แม่น้อยก็เอาให้กินช้อนที่สองแล้วนะคะเนี่ยแล้วก็หมดไปแล้วนะกระป๋องหนึ่งค่ะ เมื่อเช้านี้นะคะ ก็ให้เด็กๆโตชิมด้วยค่ะ ให้ชิมนะคะ <laughs> ไม่ได้ให้กินเยอะค่ะ ช้อนค่ะ ช้อนชานะคะ ช้อนชานะคะ ไม่ได้ให้กินเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ แม่น้อยก็เอาเด็กๆออกมาช่วงบ่ายมากินแล้วก็มารีแลกซ์ตอนนี้ค่ะก็ยังเล่นอยู่ตรงเตียงกับแม่น้อยนะคะสักหน่อยก็จะเอาเข้าไปค่ะ แม่น้อยก็ กราบขอบคุณทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะมากไม่ว่าจะน้อยนะคะ แม่น้อยก็ขอน้อมรับไว้ทุกๆอย่างนะคะ แม่น้อยดีใจสุดๆเลยค่ะ ดีใจแทนลูกๆที่บ้านสามบุญนะคะ มีแต่คนรักคนเอ็นดู แล้วก็เมตตาเด็กๆบ้านสามบุญค่ะ เนี่ยค่ะ แม่น้อยก็เป็นสะพานบุญค่ะแม่น้อยก็จะดูแลเด็กๆนะคะ ดูแลเด็กๆค่ะ เนี่ยค่ะ กินจนท้องป่องเลยนะคะ โอ้ยตะสะออนหลายค่ะตะสะออนสะออนเด็กหมิวน้อยกัด <laughs> เคี้ยวเคี้ยวกินค่ะ เออน่ารัก อันนี้ชื่อบุญถึงนะคะ บุญถึงนะคะ เนี่ยบุญถึงกับบุญถมนะคะ กินอยู่ด้วยกัน เมื่อกี้เป็นบุญเงินนะคะ เดินออกไปค่ะ น้องบุญเงินเป็นตัวเมียนะคะ น้องบุญเงินค่ะ เนี่ยค่ะ กินอิ่มก็เล่นนะคะ เล่นรีแลกซ์สักหน่อยแล้วก็จะนอนค่ะ นี่คือชีวิตประจำวัน อีกสักหน่อยแม่น้อยว่าจะให้พี่ๆกรงใหญ่ตื่นก่อนนะคะแม่น้อยว่าจะเอาหมิวน้อยเข้าไปเล่นกับพี่ๆกรงใหญ่ค่ะ ว่าจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวแม่น้อยทำคลิปให้ทุกท่านได้ชมนะคะแม่น้อยจะลองดูค่ะแม่น้อยก็จะเข้าไปอยู่ในกรงค่ะ อยู่ในกรงกับ เด็กๆด้วยนะคะแม่น้อยไม่ปล่อยนะคะ ว่าเด็กๆจะเป็นยังไงคะเมื่อวานนี้ก็ลองเอา น้องบุญชูนะคะ ไปอยู่ข้างๆกรงนั่นแหละค่ะแม่น้อยทำคลิปไว้อยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้ลงค่ะ ค่ะ
มีขี้ตาเยอะนะเรานะ นะ มีขี้ตาเยอะดีนะ เออ เช็ดเช้าเที่ยงเย็นเลยเหรอเนี่ยฮะบุญชูฮะ มีขี้ตาเยอะนะเรา บุญชูเฮ้ย บุญชูครับ พร้อมยัง พร้อมไปรับวัคซีนยัง พร้อมยัง ถ้าพร้อมยกมือขึ้น พร้อมหรือยัง โอ้ยพร้อมแล้วเหรอ <laughs> พร้อมหรือยัง โอ้ย พร้อมแล้ว แข็งแรงหรือยัง แข็งแรงหรือยัง แข็งแรงหรือยังบุญชูน่ะ แข็งแรงยัง แข็งแรงหรือยัง อ่ะ ตอบมาสิเร็วๆ แข็งแรงยัง แข็งแรงยัง ตอบมาดิ แข็งแรงหรือยัง หึ แข็งแรงหรือยัง แข็งแรงหรือยัง หึ หิวอีกหรือยัง หิวยัง หิวยัง หึ กินให้อ้วนตุอ้วนตุ้ยเลยเด้อ หึ หิวหรือยัง หิวหรือยัง ใครพร้อมยกมือขึ้น บุญชูพร้อมยัง พร้อมหรือยัง เอาพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังเนี่ย พร้อมยัง พร้อมยัง พร้อมหรือยัง บุญชูพร้อมยัง พร้อมยัง พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง พร้อมยัง เอ้ยพร้อมยัง แข็งแรงยัง แต่ยาเรายังกินไม่หมดนะ แต่ก็ป้อนทุกคืนใช่ไหม ต้องกินยาให้หมดขวด คุณหมอบอก เอ้ย พร้อมหรือยังหืม หืมเหลืออีกนิดเดียววันนี้ก็หมดแล้ว บุญชูท่าเอ๊ะบุญชู บุญชู ง่วงแล้วเหรอ ง่วง เอานอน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 เร็วๆนอนนอนหลับตาหลับตา หลับตาดิ บุญชูหลับตาดิ หลับตา หลับตาเร็วๆหลับตา หลับตาเร็วๆโอ้ยหลับตาเร็ว เร็วๆหลับตาเร็วๆบุญชู บุญชูง่วงแล้ว บุญชูง่วงแล้ว ง่วงแล้วครับ เอ๊สบายเลยนะเราน่ะหึสบายเลยนะ บุญชูสบายเลยนะ สบายเลยนะ บุญชูนะ อ่านอนซะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บบุญชูบ๊ายบายก่อน บุญชูบายบายบุญชูบ๊ายบายบุญชูบ๊ายบายเร็วๆบุญชูบายบายเร็วๆเร็วๆเออบายบายลูกบ๊ายบาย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 บุญชูบ๊ายบายก่อนนะ เจอกันเจอกัน เจอกันคลิปหน้านะครับ โอเค โอเค โอเค